สารบ้านยายจีนยายจีนกำลังสิไปส้มเห็ดตลาดพี่น้อง ตลาดหนองหินจังหวัดเลยพี่ละ มาอยู่จังหวัดเลย
ขายเยี่ยม
เพื่อนน่ะทุเรียน ทุเรียนจังหวัดเลย ยายจีนพาส้มตลาดเห็ดได้ยินข่าวเห็ดหลาย คุณน่ะถึงแล้วตลาดหนองหินเทศบาลหนองหิน
มามาไป
โอ้ยกล้วยก็เลย
มามาดา
กล้วยบ่อึดตัวนี้แต่ว่าแม่ได้ขาย ฮอดตลาดแล้วพี่น้องเดี๋ยวพาเลาะเบิ่ง ส้มเห็ดส้มเห็ด มาไปวะ
ไม่
เออส้มเห็ด
ว่า
เอาแม่มันนำได้
โอ้โอ้
ย่าอย่ามาบอก
ย่ายังมาส้มเห็ดพุ่นน่ะ
ย่ามาถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป <laughs> พุ่นผู้เก็บเห็ด <laughs> ผู้แม่
ผู้ขายผู้เก็บ
ผู้เก็บหรือผู้ขาย
เราแข็งดีด้วยนะ
แม่ว่าไม่เห็นตะไคร้บ่
มันเอาหมดแล้ว นี่เพิ่นปูที่นี่หอ มันไม่จะดอก
ได้สามจาน
อ่อนอ่อน
นั่งอยู่เมื่อคืนนี่ก็เลยพุ่นน่ะหน่อไม้ก็ออกใหม่ แต่ดอก
นี่นอหัว
สวยขนาดเอาหนอหัวก็มีแล้ว
อันนี้นอเผาไข่กับซุปหมู ทอดปลา เฮ็ดปวก เฮ็ดปวกได้มื้อเช้านี่สามอันเฮ็ดปวก นี่ได้จูมสามอัน
สิออกแล้ว
อืม
ได้สามอันมื้อเช้านี่ มันหน่อยหลายแล้วบ่มาขาย